สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโหยไก่นะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เครื่องก็จะใช้เป็นกระเทียมพริกสดพริกแห้งนะครับข่าตะไคร้นะครับผมพริกไทยเม็ดนะครับ โขลกจนส่วนผสมละเอียดดีเลยนะครับ สำหรับเมนูโหยไก่นี้ก็เป็นเมนูที่ผมชอบทานมากเลยนะครับผม เมื่อเราโขลกส่วนผสมจนละเอียดหมดแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัวไก่ลงไปนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นไก่บ้านนะครับผม จากนั้นก็ใส่เครื่องที่โขลกลงไปนะครับ ตามด้วยพริกแกงแกงเผ็ดนะครับผมผงพะโล้ครับ ผงกะหรี่นะครับผม ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปเลยนะครับ ปริมาณก็ตามความชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ผงพะโล้อีกสักนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยเครื่องพะโล้นะครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาสักเล็กน้อยนะครับผมตามด้วยน้ำปลาร้าครับ สักประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับผมเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหวานสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยผงชูรสนะครับผมรสดีรสหมูนะครับ หรือว่ารสไก่ก็ได้นะครับผม แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยนะครับ อัตราส่วนผสมแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่หน้าเพจให้นะครับ เข้ามาศึกษาหรือว่ามาดูจดสูตรไปทำตามได้เลยนะครับผมจากนั้นเราก็ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปตั้งใช้ไฟ กลางค่อนไฟแดงนะครับผมน้ำเดือดได้ที่เนี่ย เราก็ใส่เป็นตัวใบมะกรูดลงไป จากนั้นก็จะใช้เป็นไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะครับ เราก็จะตุ๋นทิ้งไว้สักประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยนะครับผมเพื่อที่ว่าไก่บ้านของเราจะได้เปื่อยๆนะครับ ใช้ตุ๋นด้วยความใจเย็นๆนะครับ ผมใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนตุ๋นไปเรื่อยๆเลยครับผม ถ้าน้ำมันเริ่มแห้งเนี่ยเราก็จะเติมเป็นตัวน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่ว่าไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนะครับ ครบเวลาได้ที่เราก็จะใส่เป็นใบมะกรูดลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรานะครับ คนๆให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เครื่องในลงไปนะครับ ผมเครื่องในเราจะใส่ทีหลังนะ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปก่อนเดี๋ยวเครื่องในมันจะเละได้นะครับ จากนั้นก็ ตุ๋นเพิ่มอีกสักประมาณ 30 นาทีนะครับ เพื่อให้เครื่องในของเราเนี่ยสุกแล้วก็เปื่อยดีครับ สำหรับเมนูโหยไก่ก็เป็นเมนูที่ผมชอบทานมากๆเลยนะครับ รสชาติอร่อยนะครับผมหอมเครื่องสมุนไพรมากมายนะครับผม ทุกอย่างเปื่อยได้ที่ดีเนี่ยก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามดูได้นะครับ กับเมนูโหยไก่บ้าน ลองเอาไปทำทานดูได้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ